มีพี่ๆถามต้อมว่ามีวิธีการจัดการกับหญ้าในสวนยังไงบ้างที่สวนเราอะไม่ใช้ยาฆ่าหญ้าไม่ใช้ยาฆ่าแมลงไม่ได้ใช้สารเคมีที่เป็นอันตรายต่อคนเลยเนาะวิธีการกำจัดหญ้าของสวนเราคือตัดอย่างเดียวเลย ตัดแล้วก็มาคุม เนี่ยหญ้าไม่พอยังต้องไปซื้อใบอ้อยมาคุมเพิ่มด้วยซ้ำนะครับนี่ก็เพิ่งตัดไป ตัดอย่างเดียวครับตัดคุม หญ้าไม่ได้โกยเอาไปเผาตรงไหนด้วยที่สำคัญใช้เครื่องตัดหญ้าไฟฟ้าเลยนะไม่เปลืองน้ำมัน ตัดเสร็จแล้วก็ไม่ได้เอาไปไหนครับ ก็คุมดินอยู่ที่นี่แหละแปลงนี้ก็ตัดอยู่ นะครับ ตัวเดียวใช้งานอยู่จริงๆทั้งสวน สัมภาษณ์คนใช้หน่อย อาชา ขายเครื่องตัดหญ้า <laughs> เนี่ยตัดตั้งแต่เช้า ข้างหน้ามายังข้างหลังเนี่ยก็เครื่องตัวนี้แหละครับ นี่นะเครื่องตัดหญ้าที่เราใช้อยู่เป็นของนากิตานะรุ่น สี่สิบสอง วี แบตสองก้อน ส่งน้ำมัน ทนถึกทนครับเรื่องระยะเวลาการใช้งานขึ้นอยู่กับแบตเตอรี่อันนี้เราซื้อแบตก้อนใหม่มาอ่าลูกละเก้าแอมป์ก็เท่ากับสิบแปดแอมป์ใช้ได้ชั่วโมงกว่ารอบหนึ่งอะชั่วโมงครึ่งนะมั้ย ยาวๆอยู่ เนี่ยเนาะวิธีการจัดการหญ้าในสวนของเราโดยไม่ใช้ยาฆ่าหญ้าแล้วก็ไม่ได้ใช้เครื่องตัดหญ้าน้ำมันด้วยตัวเดียวจบเลยพี่ๆท่านใดสนใจพิกัดอยู่ในตะกร้านะถ้าชอบอย่าลืมกดหัวใจกดติดตามไว้ต้อมด้วยไปแล้วสวัสดีครับต่อเลยนะจ๊ะ โอ้ แจม